ສະບາຍດີ LT Vision เวียงจันทน์โตพุ่ง 4.83% ปี 2565 ท่านอาสพังทรศรีพันดอน นายกเทศมนตรีนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ได้รายงานการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแบบรายปีของเวียงจันทน์พบว่าเติบโตที่ 4.83% หรือประมาณ 6.2 หมื่นล้านกีบ คิดเป็นประมาณ 121 ล้านบาท โดยภาคการเกษตรกินสัดส่วนประมาณ 13.77% ของ GDP เวียงจันทน์เติบโตขึ้น 3.91% ภาคอุตสาหกรรมคิดเป็น 49.05% ของ GDP โตขึ้น 6.54% ขณะที่ภาคบริการเติบโตอยู่ที่ 2.52% คิดเป็นประมาณ 36.36% ของ GDP เวียงจันทน์ นอกจากนี้ครับ ท่านอาสพังทองยังกล่าวครับว่าการเติบโตของเศรษฐกิจของนครหลวงเวียงจันทน์ได้รับผลกระทบจากประเด็นต่างๆในโลกเช่น การแพร่ระบาดของโควิด-19 ความไม่แน่นอนด้านการเมืองระหว่างประเทศ ส่งผลให้เศรษฐกิจโลกหดตัวถึง 6% ในปี 2564 และเติบโตขึ้นเพียง 3.2% ในปี 2565 ท่านอาสพังทองยังได้เสริมอีกครับว่าสปป.ลาวโดยเฉพาะนครหลวงเวียงจันทน์จำเป็นต้องเผชิญกับความท้าทายจากความยากลำบากทางเศรษฐกิจที่ยืดเยื้อจากการอ่อนค่าของสกุลเงินกีบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 และจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านพุ่งสูง อย่างไรก็ตามครับจากข้อมูลของสำนักงานสถิติของลาวพบครับว่าอัตราเงินเฟ้อของสปป.ลาวในเดือนธันวาคมปี 2565 อยู่ที่ 39.27% ซึ่งนับว่าเป็นอัตราที่สูงที่สุดของปี แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี